สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสาวร้อยเอ็ดมักเฮ็ดเกษตรนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมข้าวเหนียวดำนะคะ ที่เราปักดำกันไว้เมื่อ1เดือนที่แล้วนะคะ ที่ปักดำ กอละ1ต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมกันว่า ข้าวแตกกอเยอะแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแปลงข้าวเหนียวดำต้นสีม่วงนะคะ ที่เราปักดำไป1เดือนที่แล้วค่ะ เราปักดำใช้ต้นกล้า ทีละต้นนะคะ ตอนนี้เขาแตกกอออกมาเยอะมากนะคะ นับดูโดยประมาณก็10ต้นขึ้นไปนะคะ บางต้นที่กอใหญ่หน่อยก็ประมาณ15ต้นนะคะ เนี่ยเหมือนกอนี้นะคะ เนี่ย กอใหญ่ค่ะ กำลังแตกกอสวยเลยนะคะ ผ่านมาแค่1เดือนนะคะ เราปักดำระยะห่างระหว่างแถว60เซนตอนนี้ ใบข้าวนี่เริ่มจะชิดกันแล้วนะคะ ผ่านมาแค่1เดือนเท่านั้นเองนะคะ ปีนี้ฝนแบบ ตกดีมากๆเลยค่ะ น้ำฝนเยอะมากๆเลยนะคะ ในแปลงนา เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ แตกกอไปเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้ เราจะพาเดินชม แต่ละแถวนะคะ นี่นะคะ ไม่ได้ปักดำเยอะนะคะ แปลงเล็กๆค่ะ สีสันสวยงามม่วงเข้มเลยค่ะ ค่ะได้รับชมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวร้อยเอ็ดจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมกันอีก1เดือนข้างหน้านะคะ ว่าเขาจะแตกกอ เยอะกว่านี้ไหมนะคะ แล้วกอเขาจะใหญ่ขึ้นแค่ไหนนะคะ ที่ระยะห่างระหว่างแถว60เซนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะชิดกันแล้ว1เดือนข้างหน้าเขาจะกอใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ บายค่ะ